ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเฮงสุดๆ 3 ราศีหนูตกถังข้าวสาร รวยทะลุล้าน โชคลาภลอยเด่นชัด อันดับหนึ่ง ชาวราศีตุล ดวงการงานอดทนหน่อย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายก่อนราหูย้ายออกจากดวง ชาวราศีนี้มีเกณฑ์ทำงานแบบน่าชื่นอกชื่นใจ เกิดความราบรื่นดี ไม่มีปัญหาใดๆ แต่อาจจะมีเรื่องให้คุณหนักใจบ้าง เกี่ยวกับเรื่องคน หากคุณไม่เอาเรื่องอะไรมาทำให้ปวดหัว ก็จะมีโอกาสที่จะราบรื่นไปได้ด้วยดี เพราะการงานจะประสบความสำเร็จไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา ส่วนการเงิน แม้ว่าคุณจะพยายามควบคุมสักเท่าไหร่ ก็สามารถควบคุมได้ ไม่เหน็ดเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา นอกเหนือจากนี้จะมีเงินทองก้อนโต มีเข้ากระเป๋าอย่างเรื่อยๆ ความวุ่นวายใจจะหมดสิ้น ส่วนความรักนั้น คนมีคู่ช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่ อันดับ2 ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกช่วงนี้ ดวงการงานถือว่าราบรื่นดี ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่น่ากังวลใจ แม้ว่าจะเหนื่อยบ้าง เพราะทำงานเยอะ ทำงานหนัก แต่โดยรวมถือว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไรหนักใจ ส่วนการเงินมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับของมีค่าที่คุณอยากได้มานาน ไม่ต้องกังวล เพราะจะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โชคลาภนั้นจะมีเข้ามารัวๆ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ด้านความรักนั้น คนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์อาจจะจืดจางไปบ้าง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจ 3. ชาวราศีสิงห์ ดวงการงาน คุณจะมีความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ซึ่งจะปรากฏให้เห็นเด่นชัด มีความชื่นใจขึ้นมา ซึ่งความสำเร็จนี้จะนำไปสู่หน้าที่การงานที่เกิดความมั่งคั่ง และเกิดความมั่นคงในชีวิต ส่วนการเงิน ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรง รับส่วนใหญ่มาจากช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติม ชีวิตของคุณจะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม รวยเงินรวยทอง ด้านความรัก คนมีคู่ ความรักของคุณเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ค่อยๆเติบโตช้าๆ ส่วนคนโสด จะต้องแอบรักไปก่อน ดวงยังไม่สมหวัง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ